ไฟดีเซลรางสายกรุงเทพมหานครกาญจนบุรีชนกับรถทัวร์นำเที่ยวบริเวณทางข้ามทางรถไฟตัดวัดงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต3คนคือนายนิพนธ์ละดาธนกิจเป็นคนขับรถทัวร์นางเยาวภาเสนานุชและนายสาโรจน์กิติเจริญสินชัยซึ่งเป็นผู้โดยสาร พนักงานบริษัทสปิริตซึ่งโดยสารมากับรถทัวร์คันดังกล่าวเล่าว่าได้ว่าจ้างรถทัวร์นำเที่ยวชื่อคุณสมพงษ์จำนวน2คันเพื่อเดินทางไปสัมมนาที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองโดยมีพนักงานร่วมเดินทางไปด้วย90คนโดยคันที่ถูกรถชนเป็นคันที่1
ฮัลโหลฮัลโหลเออวอ10แล้วว10
ด้านพันตำรวจเอกธีรเดชอภิภัคกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนครชัยศรีเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าจุดตัดทางรถไฟดังกล่าวไม่มีสัญญาณและเครื่องกั้น
ว10 แล้วว10แล้ว มาแล้วมาแล้วว10ว10ว 10
โดยขณะเกิดเหตุนะคะมีรถทัวร์ได้พยายามข้ามทางรถไฟแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่รถไฟกำลังวิ่งมาแล้วพุ่งชนส่วนหน้าจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ขณะที่ประชาชนที่อยู่บริเวณที่เกิดเหตุยืนยันว่าทางข้ามทางรถไฟนี้นะคะเคยเกิดอุบัติเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งเนื่องจากไม่มีเครื่องกั้น โดยล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่าขณะนี้รถไฟขบวนอื่นๆสามารถเดินทางได้ตามปกติส่วนผู้โดยสารที่มากับขบวนที่เกิดอุบัติเหตุหากไม่ประสงค์จะเดินทางต่อก็สามารถเดินทางกลับกรุงเทพมหานครโดยขบวนรถเที่ยวล่องที่สถานีวัดงิ้วราย แต่หากจะเดินทางต่อไปนะคะก็ต้องเดินทางไปกับขบวนรถนำเที่ยวที่ 911 กรุงเทพสวนสนประดิษฐ์พัฒน์ไปยังสถานีนครปฐมและเที่ยวตามกำหนดการเดิมและมีขบวนรถมารอรับที่สถานีนครปฐมค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลเออว10 แล้วว10แล้ว ว 10แล้วว10 แล้ว มาแล้วมาแล้วว10ว10ว10
เกิด